ต่อไปเป็นการตรวจสอบข้อมูลสิ้นปีการศึกษา การตรวจสอบข้อมูลในเมนูจำนวนนักเรียนแยกชั้นเพศ และรายละเอียดอื่นๆ ดำเนินการเช่นเดียวกับการตรวจสอบในรอบที่ หนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า และรอบที่ สอง ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า แต่รายการที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมในรอบสิ้นปีการศึกษาคือ การสอบได้ สอบตก จบการศึกษาของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จำนวนนักเรียนที่ทำสอบได้ สอบตกแล้ว จะต้องมีจำนวนเท่ากับจำนวนนักเรียนทั้งหมด สอง สอบได้ซ้ำชั้น รอดำเนินการ เมื่อรวมจำนวนแล้วจะต้องมีจำนวนเท่ากับนักเรียนทั้งหมด สาม สอบได้จบการศึกษาจะต้องเท่ากับจำนวนรวมของนักเรียนชั้นอนุบาลสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สี่ รอดำเนินการ กรณีนักเรียนติดศูนย์ รอ มศ ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการแก้ผลการเรียน ห้า ยังไม่ทำข้อมูลศึกษาต่อ ระบบจะแสดงจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนยังไม่ทำข้อมูลศึกษาต่อในเมนูสอบได้จบการศึกษา หก ยังไม่ทำข้อมูลศึกษาต่อจังหวัดไหน ระบบจะแสดงจำนวนข้อมูลที่ยังไม่ทำศึกษาต่อจังหวัดไหนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่จบเรียนต่อที่อื่นในเมนูสอบได้จบการศึกษา เจ็ด ยังไม่ทำข้อมูลซ้ำชั้น ไม่ผ่านการประเมิน ระบบจะแสดงจำนวนข้อมูลนักเรียนที่ซ้ำชั้น แต่ยังไม่ระบุ ไม่ระผ่าน ไม่ผ่านการประเมินด้านใดบ้าง ตรวจสอบสถานะการยืนยันข้อมูล สถานะยังไม่สามารถยืนยันได้ ให้ตรวจสอบรายการที่ยังไม่สมบูรณ์ และทำการปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ถูกต้องค่ะ เมื่อคุณครูตรวจสอบรายการที่สมบูรณ์และทำการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลให้สมบูรณ์ถูกต้องแล้วนะคะ สถานะสามารถยืนยันข้อมูลได้ค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ระดับโรงเรียนกดยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้บริหารโรงเรียนตรวจสอบและกดรับรองข้อมูลค่ะ